สวัสดีครับผม ก็ อยู่ในหุบเขาครับ มาฮอดแล้วครับนี่ครับ ธรรมชาติงาม อ่างเก็บน้ำครับ นี่ เป็นอ่างเก็บน้ำห้วยรินพะนะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นสำนักสงฆ์ไหมนี่บ่แน่ใจเลยครับนี่ บ่แน่ใจเป็นสำนักสงฆ์บ่เป็น คือจั่งหม้องพระอยู่ พู้นน่ะ เบิ่งครับธรรมชาติงาม ตกปลาได้พะนะ แต่ว่ารถหลายๆนี่ไปไสฮึ โอ้ หมายคนตกปลาบ่วะเขาไปตกปลาจั่งใด โอ้บรรยากาศดีโอ้พู้นน่ะ ข้างในพู้น ห้ามลงเล่นน้ำเด็ดขาด ครับโอ้เย็นดี บรรยากาศดี สุดยอด เป็นหุบเขาพู้นครับเข้าไปข้างในพู้นน่ะ สุดยอดเลย แต่ผมถามนั่นแล้วเดะ ถามซุมไทบ้านเดะครับ ว่าตกปลาได้ โอ้พู้นน่ะ บรรยากาศดีอีหลีวะ เอ้าเพิ่นไปทางใดอะ นี่ จอดเลย บรรยากาศดี โอ้สุดยอด แจ๋ว เขาครับ ภูเขา